สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้เจอกับครูหมีอีกแล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง สบายดีกันไหมคะ อยากมาโรงเรียนแล้วนะสิ อยากมาหาเพื่อนๆ อยากมาเจอกับคุณครูใช่ไหมคะ คุณครูก็อยากเจอเด็กๆเช่นกันนะคะ เดี๋ยวสถานการณ์โรคระบาดดีขึ้น เดี๋ยวมาเจอกันนะคะเด็กๆ วันนี้ครูหมีมีกิจกรรมเกี่ยวกับทักษะภาษาไทยมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆคนเก่งจำได้ไหมคะ ว่าเรียนรู้พยัญชนะตัวใดไปบ้างนะ จำกันได้หรือเปล่า จำได้ไหมเอ่ย พยัญชนะอะไรคะ อะไรลูก อะไรนะคะ งองู เก่งมาก อะไรอีกคะ นอหนู นอกจากนอหนูมีอะไรอีกลูก มอม้า สุดยอดเลย แล้วคนอื่นล่ะคะลูก มีตัวอะไรบ้าง ยออะไร อ๋อได้ยินแล้ว ยอยักษ์ เก่งมาก จำได้หลายตัวเลยค่ะลูก สุดยอดเลย
แต่ถ้าใครจำไม่ได้ หรือลืมไปแล้วไม่เป็นไรนะคะเด็กๆ วันนี้ครูหมีจะมาทบทวนให้เด็กๆอีกรอบ เด็กๆจะได้จำได้
ก่อนที่จะไปรู้จักกับพยัญชนะตัวต่อไปครูหมีมีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ นิทานนี้ชื่อว่า นักเดินทางกับฝูงผึ้งค่ะ เด็กๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ นักเดินทางกับฝูงผึ้งจะเป็นอย่างไรกัน เด็กๆพร้อมยังคะ พร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาดูนิทานกันเลยนะคะเด็กๆ วันหนึ่ง ขณะที่นักเดินทางน้อยสองคน กำลังเดินทางไปเล่นในป่า เขาตื่นเต้น และเพลิดเพลินกับการเดินเล่นครั้งนี้มาก ต่างพากันมองดูทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆทาง มีความสุขมากเลย ในระหว่างเดินทางนั้น พวกเขาก็เหลือบไปเห็นรังผึ้งที่อยู่บนต้นไม้ นั่นรังผึ้งนี่ เธอเคยเห็นไหม ไม่ไม่ ฉันไม่เคยเห็นเลย ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ทั้งสองคนจึงชวนกันไปดูใกล้ๆ และเขาก็ใช้กิ่งไม้ในมือนั่น เขี่ยที่รังผึ้งดู ไหนเขี่ยดูสิว่าจะมีน้ำผึ้งเยอะหรือเปล่านะ ฉันขอทำด้วยสิ ฉันขอทำด้วยสิ
หลังจากที่เขี่ยรังผึ้ง ผึ้งตัวน้อยก็พากันบินออกมาจากรังทันที
พวกมันคิดว่า นักเดินทางน้อยทั้งสองคน กำลังจะขโมยน้ำผึ้งแน่ๆเลย พวกมันจึงกรูหน้า ไปต่อยนักเดินทางน้อยทั้งสองคน จึงเจ็บไปทั้งตัว โอ๊ยเจ็บจังเลยเจ็บจังเลยใครก็ได้ช่วยเราหน่อยสิ พวกเขาจึงตะโกนบอกผึ้งน้อยว่า พวกเราไม่ได้คิดจะขโมยน้ำผึ้ง หรือทำร้ายพวกเจ้าหรอกนะ พวกเจ้าหยุดต่อยพวกเราเถอะ ผึ้งจึงตอบกลับว่า พวกเราจะเชื่อได้อย่างไรว่า พวกเจ้าพูดความจริง เมื่อพูดจบ ฝูงผึ้งก็ยังคงไล่ต่อย นักเดินทางตัวน้อย จนพวกเขาวิ่งหนีออกจากป่าแทบไม่ทัน โอ้ยเกือบเอาตัวไม่รอดเนี่ยเราสองคนเนี่ย ทีหลังเราไม่ไปอีกแล้วนะ เอาละค่ะเด็กๆนิทานเรื่อง นักเดินทางกับฝูงผึ้ง สอนให้เรารู้ว่า ความอยากรู้อยากเห็น อาจนำอันตรายมาสู่ตนเองได้นะคะลูก
นิทานของครูหมีจบแล้ว สนุกไหมคะลูก ในนิทานมีเด็กกี่คนคะ กี่คนเอ่ย สองคน เก่งมากค่ะ แล้วเขาไปเที่ยวที่ไหนกันคะ ที่ป่า เก่งมากค่ะ ระหว่างเดินทาง เด็กๆสองคนไปเจออะไรนะ เจออะไรคะ เจอรังผึ้ง รังผึ้งอยู่ที่ไหนลูก อยู่ที่ไหนคะ ใช่ค่ะ อยู่บนกิ่งไม้ เด็กๆคะรังแกสัตว์ได้ไหมคะลูก ไม่ได้ เพราะอะไรคะถึงไม่ได้ มันน่าสงสารอุ้ยน่ารักจังเลย เราต้องสงสารนะคะ ที่สำคัญจะเป็นอันตรายกับเด็กๆใช่ไหมคะ เด็กๆคะ เคยเห็นผึ้งไหมคะ เคยไหมเอ่ย เคยเห็นที่ไหนคะ ในรูป เห็นบนต้นไม้ เห็นที่บ้าน เก่งมากค่ะเด็กๆ แล้วผึ้งออกเสียงพยัญชนะอะไรคะ เสียงอะไรลูก ใช่ค่ะ ผอ เด็กๆพูดตามครูหมีนะคะ ผอ อีกครั้งนะคะ ผอ เยี่ยมมากเลยค่ะ ออกเสียงได้ชัดเจนเลยค่ะ
เด็กๆคะ เรามารู้จักคำว่าผึ้งกันนะคะ คำว่าผึ้ง เด็กๆดูสิคะ มีพยัญชนะอะไรบ้าง เก่งมากๆเลยค่ะ มีผอผึ้ง กับงองูนั่นเอง ผอ ไม่ได้ออกเสียงผอผึ้งอย่างเดียวนะลูก ยังออกเสียงคำอื่นได้ด้วยนะคะ มาค่ะ มาเรียนรู้ผอกันนะคะ เช่น ผอ ผ้า ผอ ผ้า ใครเคยพับผ้าช่วยคุณพ่อคุณแม่บ้างคะ เก่งมากค่ะ ผอ ผัก ผอ ผัก รับประทานผักทุกวันระบบขับถ่ายจะดีมากๆเลยนะคะเด็กๆ ผอ ผัด ผอ ผัด ผัดผักกันนะคะเด็กๆ ผอ ผูก อีกครั้งนะคะ ผอ ผูก เด็กๆผูกเชือกรองเท้าได้ไหมเอ่ย ผอ ผิว ผอ ผิว เด็กๆลองจับผิวตัวเองสิคะ นุ่มไหมเอ่ย น่ารักมากค่ะ ผอ ผม ผอ ผม เด็กๆจับผมตัวเองสิคะ เก่งมากค่ะ ผอ ผม ผอ ผม ใครผอมต้องทานข้าวเยอะๆนะคะ ผอ ผลไม้ ผอ ผลไม้ ใครชอบทานผลไม้บ้างคะเด็กๆ สุดยอดเลยค่ะ
เก่งมากค่ะเด็กๆ สามารถออกเสียงได้ถูกต้องและชัดเจนเลย เด็กๆคะ ฝึกบ่อยๆนะคะ ฝึกอ่านแล้วก็ออกเสียงด้วย ฝึกบ่อยๆ จะได้เก่งๆค่ะ
หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้ ฝึกอ่านออกเสียงผอไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเขียนพยัญชนะผอกันนะคะ เด็กๆชูนิ้วชี้ขึ้นมาค่ะ เราเริ่มกันเลยนะคะ เขียนหัวกลม ลากลงมา หยักเส้นขึ้นลง แล้วลากต่อขึ้นไป อีกรอบนะคะลูก เขียนหัวกลม ลากลงมา หยักเส้นขึ้นลง แล้วลากต่อขึ้นไป เก่งมากค่ะลูก
เป็นอย่างไรบ้างคะ ผอผึ้ง เขียนไม่ยากเลยใช่ไหมคะลูก เด็กๆฝึกเขียนบ่อยๆนะคะ จะได้เก่งๆค่ะ เด็กๆคะ วันนี้ครูหมีมีการบ้านให้เด็กๆได้ทบทวนเขียนพยัญชนะผอผึ้ง จากที่คุณครูสอนให้เด็กๆได้ฝึกทำจากหนังสือ ฝึกหัดคัดเขียนพยัญชนะไทย แบบหัวกลม ตัวกลม เด็กๆ เปิดไปหน้าที่ 31 คัดพยัญชนะไทยแบบหัวกลมตัวกลม ตามรอยประ เสร็จแล้วอย่าลืมระบายสีให้สวยด้วยนะคะ
เด็กๆ คะ ทำการบ้านเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งมาที่ไลน์ครูประจำชั้นให้คุณครูหมีดูด้วยนะคะ อย่าให้ครูหมีรอเก้อนะลูก สำหรับวันนี้ครูหมีไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย